เขาเอาอันนี้มาปล่อย เอาหลักหมุดมาปล่อย
มันแน่นเกิน
<laughs> ไม่เจอ
ไม่มันมันไอ้นี่มัน มันต้องแนวคันนานี่แหละ เพราะมันแบ่งระหว่างคันนาหลักโน้มอยู่นู่นแหละครับในส่วนทั้งโบ
เจอไหมตกลงไม่เจอพี่ชาย อ้าวไหนพี่กี่พี่ตู่ว่าเป็นปูนไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะเป็นพวกแผ่นกระเบื้องมากกว่ามั้งเพราะว่ามัน
ไม่มี
อ๋อ
มีแผ่นกระเบื้องขึ้นด้วย
ปูนใหญ่ไหมพี่นัท
วันนี้รอมาถึงว่า แล้วตอนนี้ก็โหนดก็
ไปแล้ว
ล้อม
ไปแล้ว
แต่รถไถมันดันเอาลวดลงไอ้เนี่ย
ไม่ไปครับเพราะว่าเขาหล่อใหญ่ หล่อเป็น
ไม่ตู่ก็ขุดให้มันกว้างๆสิจ๊ะ
ก่อนกินก่อนเลยโอ้โห ไม่ใช่ของหมูนะจ๊ะ
คือยางมันครอบอยู่ไงนี่ไฟ
อ๋อแสดงว่าเขาเหล็กไปนู่นแล้วฮะ
อ่า
หรือว่าเหล็ก
น้องไม่ต้องไว้นี้ให้พี่ชายทำ
ยางครอบอยู่
มันไม่ใช่ของ
ลงต้นแล้วมั้ง
มันไม่ใช่ของไอ้นี่จ้ะของเหนียวจ้ะ ลองมา ลองใหม่ กินอีก
อยู่นี่
จับได้แล้ว ปล่อยปล่อยสนุกแล้ว แน่ใจ ก็หมดเลยตัวเจ้า
ไม่เป็นไรนะคะ
ดีอ่ะ
อืม
แล้วเขาไอ้นี่หลอกไว้ไอ้
ครับครับปูนะ
ปูน
อ๋อโอ้มันใหญ่เลย
วางนี้ ปั๊มด้วยแล้วก็เอาเอาลักษณะนะวางคู่ แล้วเอาปูน ผมก็หนาล่าง
เออใช่หนาอยู่จริงเลย
เจ๊ว่าตรงไหนเจ๊ลองอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊มาวันนั้นตรงนี้เดี๋ยวพี่นี่ก็ลองไง
ก็ไม่ใส่ต้นกระเดาก็ได้
ช่วย
ก็ลองแล้ว
ลองดู
หรือลองเอารถไถมาลอง
ไม่น่าจะหลุดไปไกลนะ ไม่น่าจะหลุดจากกันนาเป็นไกล
อ๋อเหรอ
มันกันนามันแบบ
กันนากันแดง
กันนาเป็นแดง
มาก
ตอบเลย
ไม่ค่อยได้ทำอะไรตอนนี้
เหมือนกัน
ใส่นอนซะเยอะ
ไปในเก็บตู้แล้วนะ
ไม่ได้เลิกงานแล้ว
นานแล้ว ไข่ก็ได้ ใช่ไหมพี่
แค่เทเนี่ย
อ่าแล้วพี่เขา
แค่เทไว้เนี่ย
ไข่แล้วก็ทำแบบนี้แหละ
ต่อกันเหล็กเหล็กแล้ว
นี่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  นี่
แต่นั้นเหล็ก
อ้าว แกนที่ดีนะแกน ที่ตกไปแล้ว
เยอะมากนานหน่อย
เยอะเยอะเลยไม่ไหว
ยังเยอะเลยนะเอาปูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาได้
ไม่ไม่หน่อย ไม่หน่อยนะเดี๋ยวเยอะเลย
ได้
หัวแตกเนี่ย
เออ ไอ้หล่อฟันเนี่ยเนี่ยได้
โอ้ยหัวไม่มีแล้ว เหลือแต่ตอ
โอ้ย
เหลือแต่เหลือแต่ตอแล้วข้างบนไม่เหลือแล้วเลขไม่เหลือแล้ว
ทีนี้ตรงนู้นเนี่ยหาเจอหรือเปล่าล่ะ เราไม่ได้ต้องแค่นี้ สบายแล้ว พอดีได้เวลาพักกินข้าวมั้งเนี่ย
ประมาณให้ติดชื่อไปแล้วการทำงานเรียบร้อย ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปเข้าไป
ไปได้ที่
ไม่ขอย้อนขออนุญาต
เราแต่คนมันปลูกไปแล้วนะ คนมันปลูกไปแล้วฝรั่งก่อนสมัยก่อนมันเป็นข้างล่างเป็นไม้ไผ่ไม่ได้เป็นเหล็ก
ใช่ใช่
เราก็เอาน้ำเนี่ยไปรดนะ
ใช่ถูกต้อง นั่นแหละทำแบบนั้นนั่นแหละ แล้วก็ รวมที่ให้มันเป็น
จะให้ถูกกันต่อนะ
รวมที่ให้มันเป็นแปลงเดียวกัน แล้วก็ ทำไมเขาวัดนานจังอะพี่พล
หน้าหลังหลัง
เอาเหรอ
ใช่ ไม่ใช่น้อยที่เยอะแล้ว
อ๋อที่เขาเยอะ ไหนพี่ตู่ที่เขายาวไปถึงนู่นนะต้นไม้นู่นเลยเหรอพี่พลเหรอ
ใช่
ตรงที่รถจอดอยู่นู่นน่ะเหรอ
ใช่
เอาแล้วพี่นัทมันวิ่งเข้ามาตรงไหนอะเนี่ย
ข้ามตรงหน้าเห็นไหม
เอาเหรอเออเดี๋ยว ผมก็ไปเก็บตังค์เก็บพี่นัทก็ได้นี่หว่า เอาค่าบัวเอาบัวเอาเป็นบัวสีชมพู
อันนี้
เออ เอาบัวสีชมพูบอกพี่นัท ฮะ
โอ้ยพอ
ถอนบัวสีชมพูให้กอสีขาวให้กอง นี่ไงพี่พลเราก็เอาแมคโครมามาลื้อไอ้ไอ้นี้ก่อน
รถมันฉีดยาอยู่ ที่ฉีดยาแล้วมันก็ดีหมด ก็เลยมารดน้ำมันต้องรดน้ำ
โอ้ยดอกบัวดอกมันเริ่มมาเทิ่มเลยใหญ่มาก นี่ ให้ดูได้ดูอุ้ยบัวอะไรอะสวยจังเลยอันเนี้ยสีขาวๆนี่
บัวหลวง
นี่นาบัว อันนั้นอะไรอะพี่พล
ไหน
ข้างหน้าน่ะ นี่นาบัว
บอส
อาเผือกเหรอ ของใครเขาอะพี่พล
นั่นแหละมั้ง
ไม่ใช่เผือกกระจับ
ก็ต้นอะไรเหมือนสมัยก่อน
เฮ้ยกระจับกระจับ
กระจับกระจับ
ต้นกระจับ
กระจับ อุ้ยอันนี้ที่ใครพี่พล
ที่พี่จีน
พี่จินพี่นัทเหรอ
เราก็แบ่งกันแล้วเหรอ
โอ้
ไปดู ต้นกระจับแล้วเนาะ
อยากมีลูกเหรอ
กระจับกระจับดำๆเขาควายไง นี่แหละต้นมันเป็นอย่างนี้แหละ
ได้เหรอ
เออนี่เนี่ยต้นพระหงายเนี่ยต้นกระจับมันเป็นอย่างนี้แล้วเท่ามันเคยซื้อมาเลี้ยง อีเท่ามันเคยมีกอหนึ่ง ใช่ไหมมันมีมีลูกไหม
นะมันก็เลยเหมือนดีใจที่นี่มันดูมัน
อืมคงดีใจผมเห็นเราคงดีใจสุดๆน่ะ โดดตัวลอยน่ะ แล้วไหนไม่เห็นเขาไปวัดอยู่ตรงไหนวะพี่
วัดไปนู่นแล้ว วัดกันนอก
นาบัวของคนอื่น นี่นาบัวสวยงาม อันนี้นาเรา อันนี้นาของเรารกมาก อันนี้หลักฐาน เดินยิ้มมาเลยเอา ขโมยบัว
ไม่เป็นไรไม่ได้ขโมยดินเขาด้วยเพราะว่าพี่นัทมันให้แล้วดินพี่นัท
ขโมยบัวเขา ขโมยบัวเขานุ่นจะขอคนนู้นอนุญาตนะคะเนี่ยคนเสื้อสีขาวๆแขนยาวคนนู้นอนุญาต ให้เอาได้ ให้เอาบัวได้นี่คนนี้นี่คนนี้นี่ นี่คนเสื้อแขนยาวสีขาวนี่ คนนี้เสื้อในสีส้มน่ะเขาอนุญาต ให้เอาบัวได้ เขาคือเจ้าของ ที่ ที่คนเช่าทำนาบัว อันนู้นคือน้องเขากำลังขโมย กำลังขโมยของกำลังขโมยบัวเขาได้สีขาวมาแล้วเอาสีชมพูกอหนึ่ง ขอสองกอนะคะ ขอสีขาวกอสีชมพูกอนะคะนั่นนั่นหลักฐานหลักฐาน กำลังไปขโมย ขโมยบัวเขานั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น เล็งแล้วเล็งแล้ว
เอามามันเหมือนกันแต่ว่าทำไมอันนี้มันใหญ่เนี่ย
เออเจ๊ว่ามันใหญ่มันเป็นเพราะมันบานปะ นั่นนั่นหาใหญ่เดินไปหาใหญ่ทำประมาณเหมือนเป็นของตัวเองเลย เจ้าของก็มาวิ่งหูเปิดแน่
เจ้าของเขามาก็สวัสดีตรงไหนเมื่อกี้น่ะเอากันเมื่อกี้แล้วมันไม่ได้
มันมีรอยอยู่เนาะ สีอะไรนั่นนะ
นี่สีชมพูแต่สีชมพูต้นมันไม่ค่อยใหญ่อะ ไป
เมื่อกี้จะเอาตรงไหนวะเนาะ อันนี้นาบัวของคนอื่นเขาสวยนะเวลามันออกดอกก็เยอะเนาะข้างๆนู้นเป็นแปลงกระจับ ใช่ไหมน่าจะใช่กระจับ แต่ของเรารกมาก เอาได้มาแล้วได้มาแล้วเอาถ่ายหลักฐานไว้ตำรวจจะได้มาจับถูกนี่
อย่างเธออย่างเธอวงขโมยของคนไม่ที่ พอแล้วเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวเราไม่เป็นนะเดี๋ยวเรามาขอข้างใน
นี่หลักฐานนะคะนี่ขอแล้วนะคะขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะคะขออนุญาตเจ้าของที่แล้วเดี๋ยวเจ้าของที่จะไปขออนุญาตเจ้าของบัวอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเจ้าของที่อนุญาตนู่นเจ้าของที่คนนู้น
เป็นขั้นตอนเลยอย่างนี้ได้ อย่างนี้เขาเรียกเป็นขบวน
อุ้ยเขายิงแล้วน้องน้องน้องที่ใครไม่รู้มีไผ่ร่มเย็นเย็นกันนั่นเลยนะ
พี่พี่
พี่สมปะ
พี่ตวัด
ได้ที่ไผ่เยอะๆนะ
น่าจะพี่จะตวัด
ลมเย็นมากเลยอ่ะโอ้โหน่าอิจฉาคนที่อยู่แถวนี้
แล้วที่
ลมเย็นเย็น
คือตรงนี้เขายังไม่หยุดตรงนี้เขาบอกเลยว่ามีที่แต่บ้านบ้านเฉยๆอยู่
อืม อืม
โอ้ เหลือมันงอ ใครทำเสียงมางอวะเนี่ย ตัวเป็นไทยเนี่ยนะคือมันยัง
เขามาดูหลักเขาแล้ว
เสียงก็งอ งอ งอ
ยังมีหลักไหมน่ะ
มีครับแต่ว่า ดูเหมือนเลขจะไม่อยู่แล้วดูก่อนดูก่อน
บอกให้ก้มลงไปเป่า
มีหลักยังพอในโฉนดมีเลขเลขอยู่
ว่าถ้าถ้าว่าหัวหลักไม่มีเลขเขาก็ไม่เอาเขาเปลี่ยนนะ
ถ้าถ้าเปลี่ยน
ครับ
ก้มลงไปเป่าเป่าดิ
เจ็ดมีคนคุยกินข้าวนะ
ตูลองเป่าก็จะได้เห็นมันมีเลขหรือเปล่า
แกงหูหรือเปล่า
เป่าดิ มีไหม
มี
ไม่มีอ่ะ
มี หาให้น้องงาแทงหัวอยู่นี่
ไม่ หาแท่งหวยหมามาข้างหลังกัดตูด
กัดเข่ากลัวฟันหัก
<laughs> หนังเหนียว
เดี๋ยวนี้
หนังเหนียวหมากัดไม่เข้า
เหล็กไม่ครบเว้ย
เหลือสามตัวไหม เหลือสามตัวก็พอดีเลย
เหลือเจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ด เอาให้ดีนะอาจารย์หมอ
โป่งไม่ดงดูไม่ออกเลย
ถ้าผิดนี่นะ
เจ็ดหรือเปล่ามองไม่ออกว่าไงวะ
หนูบอกไปตู่ให้ก้มลงไปเป่า
ดูไม่ออก
ไปเอาใบที่มาดูเหอะง่ายกว่าไปตู่
ไม่มีไป
เอามันไม่มีในใบที่มันต้องมีโฉนดหลักอะไรไม่มีอะ
ไม่มี มีแต่แผนที่สิ คนนั้นนะมี ตัวสุดท้ายเนี่ยสี่
เจ็ดสี่ เจ็ดสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่เอาไปรถไถด้วยนะพี่ตู่
ไม่ไม่ดูว่าชื่ออะไรช่างเรานี่ชื่อช่างอะไร
ไม่บอกหรอก
เซ็นเฉย
ไม่รู้ไม่ได้ดูว่ากูไม่ได้สนใจอะไรโอ้โห กูรู้ ทิ้งอย่างมน
รู้แต่ไม่บอกหรอก
โอ้ยเดี๋ยวกูไปดูแอบดู
ๆพี่แจงเซ็นอะไรอีกอะ
แม่งเห็นแม่ก็บอกว่านางอ่ะถูกแทนมานามัน
รู้แต่ไม่บอก ว่าชื่อ ไปไล่หนองขะเมงกันเถอะ ไปหนองขะเมงกันเถอะทุกคน
บอกเรา เราจับได้
นาบัวของใครก็ไม่รู้ของ ที่ของคุณมนัสแต่นาบัวของคุณอะไรก็ไม่รู้สวยงาม แล้วก็มีคนขโมยบัวไปสองกอ นี่เสื้อลายสก๊อตนี่ขโมยบัว
มองไปละลาย
เจ๊ก็เปรียบเหมือนดอกบัวเลยว่ะ
เดี๋ยวแห้งๆแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่บัวที่มันกำลัง
ตัวที่อยู่ใต้น้ำ
ไม่ใช่บัวที่มันโรยไปแล้วบัวที่มันกำลังผลิดอกพร้อมที่จะ ไปใช้บูชาพระ
แต่พอแต่ตอนนั้นเขา พอน้ำมีพวกเขารถมาตีแตกใหม่นะ
เออตอนนี้เขาไม่มีน้ำปล่อยมาใช่ไหม
ขาดน้ำมีถ้วย
ก็เลยต้องกลกโสแบบนี้ไปก่อนดำไปหมดเลย เขาก็เลยไม่ได้ อันนี้จาก อันนี้เป็นที่นา นี่คะนาเดินบนหัวคะนา นึกถึงสมัยก่อน มาทำนา เหนื่อยมาก ทำนา
คอย กูอยากจะตบ ไอ้ตบ
ทำนาเหนื่อยมาก
นอนอยู่โคกของพวกก็แม่ ฝนตก
บ้านมีไม่นอนมานอนโคก
ฝนตก
เหนื่อยมาก
งูก็กลัวงูก็กลัวนอนไม่ได้หลับนะเพราะงูเห่า
งูเห่าก็เพราะว่าสิงูกัดสิ
ฝนตกตอนกลางคืนนะสิไปถึงห้วยท่อทับเราแม่ทิ้งตรงนี้จะไปช่วยยกลูกอีก ท่อก็คาอยู่ที่คอนะ
เขามีแต่คือคาคอนี่ท่อคาคอพี่จูไปสิจ๊ะเอาไหมไม่เห็นเขาไม่เห็นมีมาทำตรงนี้นะ
ไม่รู้ว่ายังไม่มา เราพกเสือซุ่มนะ
ซุ่มอะไรคุ้ม อิงกับกอไผ่
หกสองสี่หนึ่งน้องนา
หกสองสี่หนึ่ง
คงได้พัน โอ้ยลมนี่แล้วหน้าบอกบ้านอย่างเงี้ย
นี่คือลมทะเลใช่ไหมพี่ชายอ่ะเดี๋ยวให้ เดินเล่นตามหัวคะนา อันนี้เดินที่คนอื่นเขา เดินที่ของคุณมนัสซัง หูยดอกบัวชอบดอกบัวสีชมพูมาก
เข้ามา แล้วก็ตัดเบ็ดไว้
ไหนที่ของเลยที่พี่นัทแล้วนี่ ไหนที่พี่นัทอยู่ไหน เอาถึงนี่เหรอ ถึงนี่เหรอพี่ชาย
อ่ะแล้วอันนั้นของใคร
นี่ของ
ของใครนะ
ติดสวน
อ๋อแต่คนนี้เขาก็เช่าเหมือนกันน่ะเหรอ อุ้ยนี่ดอกบัวสวยงามมากนี่ดูดอกบัว
ตอนแรกผมจะเติมเติมเข้ามานี่มัน
เอ้ยสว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 ย อยากเป็นดอกบัวจังเลย จะมีใครเอาเราไปถวายพระไหมเนี่ย สวยไหมสวยนะ พี่นัทอันนี้นะใครอ่ะ เนี่ย
น้าป้า ป้าเก็บ
อ๋อ
ไปหาเขา
ถามเขาดูเฉยๆถามดูเฉยๆให้หลานมันเถอะ
ไปไปกลางกันมาไม่ได้
ฮะ
ไปถึงเหนือไม่ได้
เปล่าพี่นัทหนูจะมาถ่ายรูปดอกบัว
โอ้ แล้วโอนตามตรงโอนจะมานี่
มาเอาดอกบัวถ่ายรูปดอกบัวเนี่ย
บอกให้ มีวันพระมาเมื่อกี้บอกเองมันจะถอน
ขุดเข้าไปแล้วพี่นัทสองกอ
หรอกนะ
ขุดไปแล้วสองกอพี่นัท นี่นาบัวสวยงาม
โอ้โหโอ้โหกัด อ่ะอันนั้นมันไม่ใช่หอที่อยู่ตรงแถวๆบ้านคุณหมาใช่ไหมไม่ใช่
กับสีขาวอยู่ใกล้กันนะคะ อันนี้บานละ เริ่มบานละ สวยไหม นี่ ธรรมชาติมากๆ ดอกบัวสีชมพู เอาทำไมได้ โอ้ย ดอกบัวสวย ลมเย็นมากเลย นี่สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติ ที่คนอื่นก็นะคะ มาถ่ายที่คนอื่นก็นะคะเนี่ย อ่ารถไฟมา รถไฟมา ดูรถไฟก่อน รถไฟอะไรรถ วันนี้มาเซ็นข้างเคียงที่นาก็เลย มีโอกาสมาถ่ายรูป นาบัวของคนอื่นกันนะคะ อันนี้คือดอกบัว สีชมพู